hello everyone welcome to Prada boutique today i'm going to show you guys what is exclusive at Prada Boutique in Bangkok so, come on, did you know this is Prada Evergreen Boutique the largest store in Bangkok so let's This covering In inside ที่นานบูทิงนะคะก็จะมีหลายโซนเลยมีทั้งโซนที่เป็นน้ำหอมแล้วก็กระเป๋าด้วยในส่วนของกระเป๋าส่วนนี้จะเป็นหนังซูอเอตนะคะหรือหนังกลับนั่นเองค่ะก็จะเป็นในชื่อ Collection Bonnie ค่ะ So let's go t h i s s i z e Actually one thing that I loved most is Prada perfume So, this is the largest store You can walk around until. Five perfect match Fall, winter, 24, and 25. Which is, I am definitely familiar in cardigan, denim, and jacket. And I have to say, this design of boutique is the walk like a passive. Here, I found love for sure. The signature and iconic of Prada also. And look at this silhouette of lady. It's gorgeous. So, next. Let's walk through the hallway and we are going through Expanses fair. สวนดอแล้วนะคะประทับใจในการที่มาประทับบูติกเอ็มเพอรียมากเลยเพราะว่านอกจากพื้นที่จะกว้างมีในส่วนของทั้ง Women's fair และก็ Men's fair ด้วยก็ยังมีในส่วนของ อ c อเ s อรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่เป็นไอคอนิกสำคัญของแบรนด์พรานาเลยและก็ยังรวมไปถึงฟายจิวนะคะหรือที่เป็นอ c อเ s อรีน่ารักน่ารักให้เราได้เลือกชมอีกและที่สำคัญนะคะกระเป๋าผ้าไนลอนของ Prada เนี่ยก็ถือเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมเป็นไฮแฟชั่นที่ได้รับความนิยมทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะแถมพวงกุญแจอ c อเ s อรีน่ารักก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ Here with Prada every design every inch I think it's confidence about Experate t and your t นที่สุดเราก็เจอเนื้อคู่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งเอริงที่เราสึกว่าชอบมากมันเก๋อสะสามารถใส่ข้างเดียวได้บอกแล้วว่าชอบใหญ่มากจนเดินยังไงก็ไม่หมดเพราะเดินไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินค้าตกแต่งบ้านถ้าใครที่กำลังมองหาคัคชั่นใหม่ๆนะคะ mm hmm. ก็สามารถแวะมาชอปได้ที่ Prada p r e m i u Boutique นะคะแอบกระซิบว่า sa ที่นี่น่ารักมาก service time like come to get experience high fashion menswear and women's wear the best shopping destinations are prada Imperial.